สวัสดีครับ มาอยู่ในเรื่องของฟังก์ชันกำลังสองนะครับ หรือว่าพาราโบลานะครับ ทีนี้เราก็จะมาหาจุดยอด จุดสูงสุด จุดต่ำสุด แกนสมมาตร ค่าสูงสุด หรือว่าค่าต่ำสุดของฟังก์ชันกำลังสอง โดยที่ไม่ต้องเขียนกราฟนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาจะอยู่ในรูปทั่วไปนะครับ จะอยู่ในรูปทั่วไป ซึ่งเราไม่ต้องไปจัดรูปให้อยู่ในรูปมาตรฐานนะครับนะครั้งนี้คุณครูจะสอนโดยที่ให้สูตรนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปจัดรูปให้อยู่ในฟังก์ชันมาตรฐานที่ว่า y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k แบบเนี้ย โดยนักเรียนต้องใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์ด้วยนะครับ ครั้งนี้นะครับคุณจะมีสูตรให้ที่จะหา h หา k ได้เลยนะครับ หา h หา k ได้เลยเนาะ งั้นมาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่ 1 นะครับ จากรูปมาตรฐานก่อนนะ y เท่ากับ ax จากรูปทั่วไปครับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ต้องไม่เท่ากับ 0 อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของฟังก์ชันพาราโบลานะครับ ฟังก์ชันกำลังสองที่อยู่ในรูปทั่วไปเนาะนะครับ เพราะนั้นมาวิเคราะห์ครับจากโจทย์นะ y เท่ากับ x กำลังสองบวก 6x บวก 9 ครับ บวก x บวก 9 การวิเคราะห์ขั้นที่ 1 ก็คือเหมือนเดิมครับ ดูว่าค่า a ของเราเป็นบวกหรือว่าเป็นลบนะ ค่า a คือตรงนี้ครับ เทียบกันเลย ค่า a นะครับ ค่า a เป็นบวกหรือว่าเป็นลบ เพราะฉะนั้นก็มาดูครับ a เป็นบวกเป็นลบ ค่า a มีไม่เขียนเลขตรงนี้แสดงว่ามีเลข 1 อยู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นค่า a เป็น 1 ค่า a เป็น 1 คือมากกว่า 0 นะครับ มากกว่า 0 หรือก็คือเป็นบวกนะ มากกว่า 0 หรือว่าคือเป็นบวกนะครับ พอเป็นบวกแบบนี้แสดงว่าเป็นพาราโบลาแบบไหน คว่ำหรือหงาย เป็นแบบหงายใช่ไหมครับ เป็นพาราโบลาหงาย หงายนะครับ หงาย วาดรูปคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีจุดยอดอยู่ตรงนี้ จุดยอดก็จะเป็นจุดต่ำสุดเนาะนะครับ เพราะนั้นมาดูต่อครับ ค่า b เรามาวิเคราะห์ทีละค่าเลย a b c นะครับ ค่า a คือ 1 ค่า b คือ 6 ค่า b คือ 6 และ c ก็คือ 9 ครับ c คือ 9 นะครับ c คือ 9 ทีนี้คุณครูจะให้สูตรแล้วครับ คุณครูจะให้สูตรแล้วนะ คุณจะให้สูตรแล้วนะครับ ค่า h ของเราเนี่ยครับ ถ้าเราไม่อยากจัดรูปเนาะ ไม่อยากจัดรูปนะครับ ค่า h นะครับ สามารถหาได้จากสูตรลบ b ส่วนด้วย 2a หรือหารด้วย 2a นะครับ นะ ส่วน k ก็คือ 4ac ลบ b กำลังสอง หารด้วย 4a นะครับหารด้วย 4a แบบนี้นะอันนี้คือสูตรสำคัญนะครับสูตรสำคัญในการหาค่า hk นะในการหาค่า hk เนาะหน้าที่ของเราคือยังไงครับก็คือแค่ทำไมเอ่ยแทนค่า a b c ลงไปเพื่อหา hk มาถ้าได้ hk ปุ๊บนักเรียนก็จะได้จุดทำไมครับ จุดยอดถูกไหมซึ่งก็จะได้จุดต่ำสุดด้วยได้จุดต่ำสุดก็จะได้ค่าสูงสุดแล้วก็จะได้ค่าแกนสมการแกนสมมาตรด้วยนะครับเพราะนั้น มาแทนค่ากันเลยครับมาแทนค่ากันเลย เพราะนั้นค่า h ครับหาค่า h h เท่ากับลบ b b ของเราคืออะไรครับ b ของเราคือ6ลบ6หารด้วย 2a 2a คือ2คูณกับ a a ของเราคือ1ก็คือ2คูณ1นะครับเพราะนั้นค่า h ของเราก็คือลบ6หารด้วย2ลบ6หารด้วย2ค่า h ก็จะเท่ากับลบ3เนาะ ลบ3นะครับมาดูค่า k กันบ้างนะครับมาดูค่า k กันบ้าง ค่า k นะครับแทนค่าเลย c 4นี่คือมาจากสูตรนะครับ a คือ1 c คือ 9 c คือ9นะครับลบ b กำลัง2 b คือ6แทน6 6กำลัง2หารด้วย 4a a คือ1 a คือ1 4a a คือ1นะครับคิดเลขเลยครับ ค่า k 4คูณ1คูณ9 9 4 36 36ลบ6กำลัง2 6ยกกำลัง2คือ6คูณ6นะครับ6ยกกำลัง2คือ6คูณ6 6 6ได้36ด้านล่าง4คูณ1ได้4แต่ทีนี้ครับด้านบน เด็กๆจะเห็นว่า36ลบ36มันได้เท่าไหร่ ได้0ใช่ไหม0หาร4 0หาร4ก็จะได้0ก็จะได้0นะครับเพราะนั้นเราก็จะได้มาแล้วว่า h ของเราคือลบ3 k ของเราคือ0นะครับเพราะนั้นเราก็จะสามารถหาจุดยอดได้แล้วเราก็สามารถหาจุดยอดได้แล้วจุดยอดคือ จะถูกกำหนดด้วยคู่อันดับ HK ถูกไหมครับคุณครูขอโยกรูปคร่าวๆมาแบบนี้ โยกรูปมานิดนึงนะ จุดยอดนะครับคือคู่อันดับ HK ถูกไหมครับจุดยอดคือคู่อันดับ HK จุดยอดคือคู่อันดับ HK เพราะฉะนั้นจุดยอดคือคู่อันดับลบ3 0คู่อันดับลบ3 0 แบบนี้เลยลบ3 0เนาะจุดยอดนะครับทีนี้มันเป็นพาราโบลาแบบหงายอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นพาราโบลาแบบหงายแบบนี้พาราโบลาหงายจะให้จุดยอดของมันนะครับจุดยอดของมันมันจะเป็นจุดต่ำสุดหรือว่าเป็นจุดสูงสุด เป็นหงายแบบนี้เป็นจุดต่ำสุดนะครับเป็นจุดต่ำสุดเพราะนั้น ครับ มาวิเคราะห์ต่อกันเลยนะครับก็เป็นจุด ต่ำสุด เป็นจุดต่ำสุดจุดต่ำสุดก็ คู่อันดับเลยนั่นเองลบ3 0นั่นเอง นะครับเมื่อมันมีจุดต่ำสุดเมื่อมีจุดต่ำสุดมันจะให้ค่าสูงสุดหรือให้ค่าต่ำสุด มันก็จะให้ค่าต่ำสุด มันก็จะให้ค่าต่ำสุดนะครับค่าต่ำสุดก็จะเท่ากับ ค่า h หรือค่า k ค่า k จุดต่ำค่าต่ำสุดก็คือเท่ากับ0นะครับส่วนแกนสมมาตรถูกกำหนดด้วยเส้นตรง x เท่ากับ h x เท่ากับ h ในที่นี้คือ x เท่ากับลบ3 x เท่ากับลบ3นะครับแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราหา hk มาได้แล้วเนี่ยที่เหลือเด็กๆก็สามารถใช้ความรู้เดิมได้เลยถูกไหมครับใช้ความรู้เดิมได้เลยนะงั้นมาต่อในข้อที่2กันเลยครับ ในข้อที่2นะครับ y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก 4x ลบ5นะครับก็มาเริ่มกันเลยจาก โจทย์ที่ให้มาคือ y เท่ากับ ลบ x กำลัง2บวก 4x ลบ5แบบนี้นะครับ 4x ลบ5จากโจทย์ ไม่ใช่ที่จาก โทษครับต้องเริ่มจากตัวฟังก์ชันกำลังสองก่อน ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a ต้องไม่เท่ากับ0 a ไม่เท่ากับ0แบบนี้นะครับ มาจากโจทย์บอกว่า y เท่ากับ ลบ x กำลังสองบวก 4x ลบ5ก็มาวิเคราะห์ก่อนครับว่าค่า a เป็นอะไรเพื่อเราจะได้ดูว่า พาราโบลารูปนี้มันเป็นพาราโบลาคว่ำหรือเป็นพาราโบลาหงายนะครับนะดูค่า a เป็นเท่าไหร่ครับค่า a เป็นเท่าไหร่ ค่า a เป็นลบ1ถูกไหมค่า a เป็นลบ1นะครับ ลบ1ลบ1มันมากกว่า0หรือว่าน้อยกว่า0น้อยกว่า0ถูกไหมน้อยกว่า0นะครับเดี๋ยวก็คือเป็นลบนั่นแหละนะเป็นลบ ทีนี้ค่า a เป็นลบครับค่า a เป็นลบมันจะเป็นพาราโบลาหงายหรือเป็นพาราโบลาคว่ำมันจะเป็นพาราโบลา คว่ำนะครับเป็นพาราโบลาคว่ำ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับมีจุด ยอดที่กำหนดด้วยคู่อันดับ HK ถูกไหมครับ จุดยอดที่คู่ กำหนดด้วยคู่อันดับ HK เนาะแล้วก็จะเป็นจุด สูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุด เป็นจุดสูงสุดนะครับเป็นจุดสูงสุดนะเพราะฉะนั้นมาวิเคราะห์ต่อครับมาดูค่า b เป็นเท่าไหร่ ค่า b เป็น 4 ค่า b เป็น 4 สุดท้ายค่า c ค่า c เป็นลบ5ค่า c เป็นลบ5ก็มาหาค่า h กันเลยครับมาหาค่า h กันเลยทบทวน h นะครับค่า h สูตรว่าไง สูตรก็คือ ลบ b หารด้วย 2a นะครับลบ b หารด้วย 2a ส่วนค่า k สูตรก็คือ 4ac ลบ b กำลังสอง หารด้วย 4a หารด้วย 4a นะครับ นะ เพราะนั้น2สูตรนี้เนาะต้องจำให้ได้นะครับ จะช่วยเราได้เยอะเลยหรือนักเรียนไม่ถนัดนักเรียนถนัดจัดรูปให้อยู่ในรูปมาตรฐานก็ได้นะครับก็ได้นะ ทีนี้มาแทนค่ากันเลยครับค่า h ของเรา ค่า h ของเราก็ลบ b ครับ b ของเราคือ4 b ของเราคือ4ก็ลบ4หารด้วย2คูณกับ a a ของเราคือลบ1 a ของเราคือลบ1ก็ลบ1นะครับคิดเลขออกมา h เท่ากับ ลบ4ด้านล่างลบด้านล่าง2คูณกับลบ1 2คูณกับลบ1ได้ ลบ2นะครับลบ2ลบ2นะครับหารกัน หารกัน เครื่องหมายต่างกันเครื่องหมายเหมือนกันหารกันเป็นบวก4หาร2ได้2นะครับ ได้2เนาะจากนั้นครับมาคิดค่า k มาคิดค่า k ก็แทนค่าเลยครับ k เท่ากับ 4 a ของเราคือเท่าไหร่ a ของเราคือลบ1ลบ1นะครับ c ของเราคือเท่าไหร่ c ของเราคือลบ5ลบ5แล้วก็ลบ b ของเราคือ b ของเราคือ4นะครับ4ก็เป็น4กำลังสอง แล้วก็หารด้วย 4a 4คูณกับ a a คือลบ1เนาะ a คือลบ1นะครับมาแทนค่าด้านบนคูณกันเลยจ้า คูณกันเลยครับ4คูณลบ1ได้ลบ4ลบ4คูณลบ5ได้20นะครับได้20ได้20ลบ4กำลังสองคือ4คูณ4 4กำลังสองคือ4คูณ4 4 4เป็น16 4 4เป็น16นะครับด้านล่างเป็นลบ4เนาะ นะครับจากนั้น k เท่ากับ20ลบ16ได้4 4หารด้วยลบ4 4หารด้วยลบ4 ก็จะได้ว่าค่า k ก็คือลบ1นะครับลบ1นะลบ1เพราะฉะนั้นก็เราก็จะสามารถหาจุดยอดได้แล้วถูกไหมครับหาจุดยอดได้แล้ว จุดยอดนะครับก็จะถูกกำหนดด้วยขั้วดับ HK ถูกไหมเพราะฉะนั้นจุดยอดก็คือลบ2ลบ1นะครับจุดยอดของรูปพาราโบลานี้นะครับพาราโบลาในรูปข้อนี้เป็นพาราโบลาแบบ คว่ำเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ พาราโบลาคว่ำแบบนี้ มีจุดสูงสุดหรือว่าจุดต่ำสุดครับจุดนี้เป็นจุดสูงสุดหรือจุดต่ำสุดเป็นจุดสูงสุดนะครับจุดสูงสุดเป็นจุดสูงสุด เพราะนั้นจุดสูงสุด จุดสูงสุดก็คือคู่อันดับลบ2ลบ1นั่นแหละ นะครับ พอมันเป็นจุดสูงสุดมันจะให้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดครับ มันก็จะให้ค่าสูงสุด ให้ค่าสูงสุด ให้ค่าสูงสุดค่าสูงสุดดูจากค่า h หรือค่า k ครับ ให้ดูที่ค่า k ถูกไหมเพราะนั้นค่าสูงสุดของเราก็คือลบ1ค่าสูงสุดคือลบ1นะครับแกนสมมาตรจะถูกกำหนดด้วยเส้นตรงอะไรเส้นตรง x เท่ากับ h นะครับ เส้นตรง x เท่ากับ h เพราะนั้นสมการแกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับ2นั่นเอง โอเคนะครับแบบนี้เนาะน่าจะใช้สูตรกันได้นะครับไม่น่ายากเนาะ ก็สะดวกมากกว่าการจัดรูปนะครับน่าจะสะดวกมากกว่าการจัดรูป นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ